จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราอยู่กันที่ภาคเหนือของประเทศไทย วันนี้เราเดินทางลงใต้กันดีกว่านะคะคุณผู้ชม เพราะเรื่องราวโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนนั้นแผ่ขยายครอบคลุมไปทั่วประเทศของเราเลยละค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนบ้านบ่อประดู่ค่ะ เฮ้
สำหรับการเกษตรของโรงเรียนนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คืออันหนึ่งก็คือเป็นการปลูกผักที่ใช้ในโครงการอาหารกลางวันและก็ผักที่เราสามารถเอาไปจำหน่ายเข้าผ่านระบบสหกรณ์ผลผลิตที่เราได้เราก็จะส่งโครงการอาหารกลางวันนักเรียนของเราเนี่ยเรามีภาวะทุพโภชนาการก็คือนักเรียนที่ผอมกับเตี้ยเนี่ยเราได้ตัวนี้ไปจัดทำอาหารเสริมให้กับนักเรียนในส่วนอีกส่วนหนึ่งเราก็ใช้วิธีการออกกำลังกายควบคู่ไปสำหรับเด็กที่อ้วนภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนก็เลยลดลงชุมชนที่นี่โดยพื้นฐานเนี่ยก็จะมีอาชีพก็คือเกษตรกรเกษตรกรรมปลูกผักอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีความรู้พื้นฐานก็เลยเชิญมาเป็นวิทยากรสอนเด็กตั้งแต่การปลูกการขยายพันธุ์นะคะจนสร้างรายได้กับนักเรียน
คุณลุงเคยปลูกผักมานานแล้วเนี่ยใช้ความภูมิปัญญาชาวบ้านให้เด็กนักเรียนเนี่ยอนุชนรุ่นหลังเนี่ยปลูกผักและการทำร่องการพรวนดินการเอาดินเหนียวมากับดินทรายมาผสมกันเพื่อจะได้อุ้มน้ำได้สิ่งไหนที่ชุมชนพอช่วยช่วยเหลือได้นะต้องช่วยเหลือถือว่าเป็น ลูกหลานของเราทั้งนั้นเด็กเนี่ยถ้าว่ากินอิ่มแล้วใช่ไหมเด็กจะได้มีผลการเรียนดีที่ดีขึ้นและสุขภาพที่ดีด้วย
จะเห็นได้ว่าครอบครัวและชุมชนก็มีส่วนช่วยให้โครงการดีๆทุกโครงการภายในโรงเรียน สามารถต่อยอดขยับขยายไปได้ด้วยดีนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะไปติดตามโรงเรียนต้นแบบดีๆแบบนี้ที่ไหน ต้องติดตามชมกันค่ะ ด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ